สวัสดีจ้าจอยพารวย Channel จ้าสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังแรงใจเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้จอยก็มีแนวทางฮานอย มัดรวมสี่นอยวันที่ยี่สิบสี่เดือนเก้า สองห้าหกสี่มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมวันที่ยี่สิบสี่ก็มาเบิ่งผลสรุปวันที่ยี่สิบสามเดือน เก้ากันก่อนนะจ๊ะเนาะสูตรมัดรวมสี่น้อยว่าน้องจอยให้ตัวใดไปจ้ะ สำหรับ วันที่ยี่สิบสามน้อยมัดรวมสี่น้อยน้องจอยให้เด่นสามเด่นเก้าวิ่งลูดเนาะสามเก้าวิ่งลูดจ้ะผลสรุปน้อยเฉพาะกิจ ศูนย์เจ็ดสอง เจ็ดสองน้องจอยหลุดไปจ้ะ สองตัวล่างเฉพาะกิจเก้าสามเก้าสามน้องจอยมาเข้าคู่เด่นเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าคู่เด่นน้องจอยวงกลมให้เนาะจ้ะเนาะสามเก้าจ้ะ ตัวกลับเนาะจ้ะเนาะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้ะเนาะสองตัวล่างเนาะเฉพาะกิจเก้าสามน้องจอยเข้าคู่เด่น หน่วยพิเศษ สี่สี่หนึ่ง สี่สี่หนึ่งอันนี้น้องจอยรุดไปเนาะจ้ะเนาะ หน่วยพิเศษสองตัวล่างสองหนึ่ง สองหนึ่งน้องจอยรุดไปจ้ะ หน่วยปกติห้าสามสี่ห้าสามสี่นี้น้องจอยเข้าตรงตรงสามสี่จ้าพี่น้องจ้าน้อยปกติเนาะจ้ะเนาะเข้าตรงตรงเลยจ้า ปังปังเลยจ้ะพี่น้องจ้าตรงตรงมาตรงตรงเลยเนาะจ้ะเนาะน้อยปกติสองตัวล่างศูนย์ศูนย์อ้าวศูนย์ศูนย์น้องจอยหลุดไปนะคะน้อย วี ไอ พี สองหกสอง สองหกสองหกสองน้องจอยมีแต่หกหนึ่งพี่น้องเสียดไปแต้มเดียวอีกแล้ว น้อย วี ไอ พี สองตัวล่างเก้าสอง เก้าสองนี้น้องจอยก็มาเข้าตรงตรงเก้าสองจ้าพี่น้องจ้าเน้นๆเลยเนาะจ้ะเนาะแถมเป็นตัวที่น้องจอยเน้นให้พร้อมจ้าเก้าสองตรงตรงน้อย วี ไอ พี สองตัวล่างน้องจอยเข้าสองน้อยเนาะจ้ะเนาะก็คือน้อยปกติสามสี่สามสี่นี้น้องจอยเข้าตรงตรงสามสี่จ้าพี่น้องจ้าปังๆเลยจ้าเข้ามาตรงๆเลยเนาะจ้ะเนาะแล้วก็น้อย วี ไอ พี สองตัวล่างสองเก้า สองเก้าน้องจอยก็เข้าตรงๆเน้นๆเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าแถมเป็นตัวเน้นที่น้องจอยให้เน้นเน้นให้พร้อมจ้าเน้นๆเลยนะจ้ะเนาะแล้วก็มาเข้าเด่นเก้าวิ่งลูดเก้าจ้ะแล้วก็มาเข้าเด่นสามวิ่งลูดสามนะจ๊ะเนาะน้องจอยเข้าสามน้อยจ้ะพี่น้องจ้าขอโทษขออภัยหลายๆว่าผิดเนาะจ้ะเนาะ สามน้อยจ้ะน้อยแรกก็คือน้อยเฉพาะกิจเนาะจ้ะเนาะเก้าสามน้องจอยก็เข้าคูเด่นสามเก้านะจ๊ะเนาะแล้วก็มาเข้าน้อยปกติสามสี่น้องจอยเข้าตรงๆสามสี่แล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้ะ เก้าสอง เก้าสองน้องจอยก็เข้าตรงๆเก้าสองแถมเป็นตัวเน้นที่น้องจอยเน้นให้พร้อมนะจ๊ะเนาะสำหรับ สูตรมัดรวมสี่น้อยจ้าตัวเด่นตัววิ่งตัวหลุดของเฮากับเขาบ่เดินเนาะจ้ะเนาะสามเก้าจ้ะพี่น้องจ้าน้องจอยก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามฮานอยสูตรมัดรวมสี่นอยของวันที่ยี่สิบสามเนาะจ้ะเนาะขอแสดงความยินดีด้วยจ้าก่อนสิไปรับชมฮานอยมัดรวมสี่นอยวันที่ยี่สิบสี่กับมาฟังคำเตือนกันก่อนนะจ๊ะเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำแนวทางมีเข่ามีรุดเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าปรับปรุงกันไปเนาะจ้ะเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นตัวเลขถูกตัวใดมาจากการคิดเองคำนวณเองจ้ะพี่น้องจ๋าอาจสิมีเข่าบ้างรุดบ้างเนาะจ้ะเนาะปรับปรุงกันไปจ้ะสำหรับวันที่ยี่สิบสี่รวมสี่น้อยน้องจอยจะให้เด่นอยู่ที่ สอง เจ็ดเด่นสองเด่นเจ็ดวิ่งลูดจ้ะซ้ายวิ่งซ้ายลูดกระหามผ่านนะจ๊ะเนาะสำหรับซ้ายวิ่งซ้ายลูดกับเขาดีจ้ะพี่น้องจ้ะตัวเจาะ สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้าชุดกัน ชุดกันก็จะมี เจ็ดหก สองห้า แปดศูนย์ สี่เก้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้ะเนาะ ตัวเน้นที่น้องจอยชอบ ก็จะมี เจ็ดแปดจ้ะสี่เก้า น้องจอยก็ใส่อันนี้บ่ค่อยเป็นเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ สองสี่ อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้าพี่น้องจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ะเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็แคปนะจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดจ้ะถ้าเกิดว่ามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดเราบ่มักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถเบิ่งคู่อื่นได้จ้ะแนวทางมีเข่ามีรุดเนาะจ้ะเนาะปรับปนกันไปจ้าพี่น้องจ้าชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นสำหรับคู่เด่นนะจ๊ะเนาะถ้ามักคู่เด่นก็สามารถนำไป เป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะคู่เด่นก็คือสองเจ็ดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าคู่เด่นก็มาดีเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนจ้ามีโชคมีชัยกันทุกคนเนาะจ้ะเนาะเขามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องจอยจากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาสำหรับคลิปนี้จอยกะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า